สวัสดีค่ะ ยาค่ะ CA ประจำสาขาบางใหญ่ หนูเป็น CA ที่คุยเก่ง พูดเก่ง ยิ้มเข้าไว้ พ่อค้าแม่ค้าจะได้คุยกับเราง่ายๆค่ะ พี่นัทยังไม่มาเหรอ อ๋อ โอเคค่ะ
นี่คือ CA ที่คุยเก่งที่สุดในย่านบางใหญ่ ใครเดินตลาดแถวนี้บอกเลยว่าต้องเคยเจอน้องญา
อันนี้ร้านพี่แอนนะคะ พี่แอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือลูกค้าที่ชื่นชอบ CA ไทยเครดิต
ตอนที่เจอครั้งแรกเลยอะน่ารักอะพูดก็ดี ยิ้มเก่ง ชวนก็คุยเก่ง แนะนำเก่ง
มีหนึ่งร้านค้าที่น่ารักอีกหนึ่งร้านค่ะ พี่ร้านต้มเล้งลุงชา มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะลุงชา
มาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นกันเองนะเป็น
สวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้เหมือนสนิทเป็นเพื่อนกันเลยเนาะ
กันเอง ก็ก็เหมือนน้องอ่ะเหมือนน้องพูดง่ายๆเหมือนน้อง อย่างลุงมีปัญหาอะไรบอกยาลุงมีปัญหานี่นะดูให้ลุงหน่อยโอเคเขาก็จัดการให้
นอกจากการไปหาลูกค้าการวางแผนบริหารจัดการก็เป็นอีกงานสำคัญของ CA
แต่ละวันนะคะแม่จะเป็นคนมอบหมายงานให้หนูว่าต้องทำอะไรบ้าง อ๋อ แต่ว่าแม่คือผู้จัดการหนูนะคะ แม่จะเป็นคนมอบหมายมาเลยว่าต้องการอะไร จะเอาแบบไหน ทีนี้หนูก็จะมา manage เอาเองเลยค่ะ พี่ว่าหนูต้องเก็บเงินตลาดไหน แจกใบปลิวตลาดไหนบ้าง ในแต่ละวันเนี่ยหนูชอบชีวิต CA นี้มากเลยค่ะ
แต่ที่เป็น signature ของ CA ไทยเครดิต คืออุปกรณ์กันแดดกับจักรยานยนต์คู่ใจพร้อมไปหาลูกค้าทุกราย
นี่แหละค่ะ ชีวิตแต่ละวันของ CA ยังไงก็ฝาก CA สาขาบางใหญ่ด้วยนะคะ